ลุยพ่นไฟอุ้ยเอาเรื่องอันจนัสเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่อยู่ในเกม ARK อีกแล้วครับผมนี่เรามาอยู่กับแอนเจนัสเป็นไดโนเสาร์พ่นไฟได้เท่จัดโอ้ยสะบัดหางไปเป็นไงเป็นไง ชนะเราโคตรโหดเอาตายไปแล้วครับอย่างเฟี้ยวอุ้ย เจอผึ้งครับโอ้ยตัวยังใหญ่จับไม่ได้เสียดายจะจัดโอ้สวยมากครับเอาเดี๋ยวอะไรอะพ่นไฟใส่อะ เอ้ามันยังไม่ตายเหรอเมื่อกี้มันไปไหนอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพึ่งเข้าไปแล้วใส่เข้าไป งาบเข้าไปอุ้ยเลือดออกไหม ยังไม่ตายเหรอถึกจัดอูเรียบร้อยครับอืมอาจารย์เราอย่างเถื่อน โอเค ตามมาเดี๋ยวไปสำรวจต่อดีกว่าในป่าแห่งนี้ครับอุ้ยมีถ้ำอะไรไม่รู้ครับ เหมือนเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง อุ้ยแปลกๆอะมีทางแยกด้วยแถวนี้มีที่ให้สำรวจครับเดี๋ยวลองไปสำรวจในถ้ำดูเอาไอ้นี่ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน รอตรงนี้ก่อนมีผึ้งครับโอ้นี่มันรังผึ้งนี่หว่าอุ้ย หมีไม่ดูน้องหมีไม่ดูอยู่ใกล้ได้ครับหมี friendly เดี๋ยวมายืนสองขาอุ้ย friendly ก็แย่แล้วเอาหัวเอาดิ ลวงโอ้ยจับได้อย่างงี้โอเคกินอะไรอ่ะ โอ้มันกินน้ำผึ้งใช้ขวดเดียวครับโอ้ดูแม่เหล็กดิ ดูแม่เหล็กอะไรเหล็กใน <laughs> เรียกแม่เหล็กเฉยเหล็กในอย่างใหญ่เลยครับถ้าโดนไปนี่ร่วงแน่นอนนี่ไงผึ้งรังผึ้งใช่ไหมอันนี้ตีได้ปะอุ้ยโอ้ ได้อย่างเยอะนะน้ำหวานนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันหวงหวงผึ้งมันหวงโอ้ยเดี๋ยวเจียนผึ้งเยอะจัดผมบอกบอกเลยว่าตอนเด็กผมก็เคยโดนผึ้งต่อยแล้วอุ้ยอุ้ยตอนเยอะเยอะไปเลยบอกเลย ตอนเด็กผมโดนสิบเอ็ดตัวแบบวิ่งเข้าไปเปิดประตูนี่ถึงกับสลบคาประตูเลยผมจำได้เลย <laughs> ไม่ไหวจริงผึ้งอย่างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวกัดมัน กัดมันดิเออสวย อืมเวลาถึกอยู่โอเคแล้วให้หมีเรามาช่วยสำรวจว่าในนี้มันมีอะไรที่อันตรายหรือเปล่า โอเคครับให้มันตามมาตามมา โอเคลวกไปแล้วอีกหนึ่งโอ้แถวนี้มีเยอะมาก ใส่มากินน้ำผึ้งครับแอบมากินน้ำผึ้งแล้วหมีไม่กลัวผึ้งเหรอวะอุ้ยวู ตัวอะไรอะ ตัวโคตรใหญ่เลย เจอกระทิงโอ้ เดี๋ยวไม่หลังมันเหมือนเหมือนลิงคิงคองเลยวะเราจะให้หมีอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลองจับดูว่าผมไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า ตัวโคตรใหญ่เลย อุ้ยมันเหมือนคิงคองผสมกระทิงผสมอะไรสักอย่าง <laughs> มันแปลกๆจังวะ นึกว่ามอนนี้จะมีแต่มังกรตัวอะไรก็ไม่รู้ใส่ไปโดนโดนโอ้โหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอย่างใหญ่ครับ เคี้ยวมันเริ่มเลยลุยไอหมีแทงไปก่อน อุ้ยเดี๋ยวอะไรอะ ว้าว พ่อสายฟ้าเฉยนึกว่าดราก้อนบอลเออยิงหน้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนโดนทีตายเลยวะเนี่ยพระเจ้าน้อยก่อนน้อยก่อนเอ้ยหมีสู้ไปก่อนสวยอุ้ยอุ้ยหมีตายเร็วไม่นะหมีภูเออ ยัดปากเข้าไป เจ้าเหรอถอยก่อนมันตัวใหญ่จริงครับ ตัวใหญ่จังวะอุ้ย พ่นสายฟ้าได้ด้วยโคตรโหด โอเคแล้วมันวิ่งช้าอยู่มันตัวใหญ่ครับ มาอยู่ในนี้วะเนี่ยอย่างแคบใส่มากินน้ำผึ้งอุ้ยตรงนี้มีหมีให้หมีแท้งให้หมีแท้งโอเคหลบหลังหมีก่อน อุ้ยอุ้ยไปเอาเย้า อุ้ยพ่นสายฟ้าได้ อย่างไงโงกุลดราก้อนบอล อุ้ยมันโอ้โหกระโดดทุบมันกระโดดทุบอ่ะเอาเรื่องเกิน อุ้ย เหมือนเป็นเบเบกเลยให้ตายเหอะ มีใครรู้จักหรือเปล่าเบเบกหืม ว้าวมันติดมันติดสวยดิอย่างงี้ยิงฟรีจะปอดอุ้ยอุ้ยมันทุบมันทุบอุ้ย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 โดนเฉย หืมตัวใหญ่จัดใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยโอเคผมน่าจับจัดอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเออ เออแข็งไว้เออใจเย็นหน้าแดงแล้วชิบหายแล้วมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตายเหอะ อือแข็งไว้เดี๋ยวใจเย็นถอยก่อนอุ้ยอุ้ยโดนทับไม่โดนอุ้ยเกือบยิงตูดเออยิงตูดไปมือมาดิมาดิ มาเดี๋ยวมอไซฟ้า ดูได้อยู่อุ้ยไปได้แล้วโอ้ตายครับอืมลุยลุยลุยเอาชนะแทงแต่การพ่นไฟอุ้ยร้อนแรงหนังไฟเยอร์ไหมล่ะ ลุยเลยอุ้ยอย่างที่ชนะเรากันโอเคมาติดตันครับจากการคำรามของผมโอเคชนะเรายังไงพ่นไฟอีกรอบอือหือมันมาแล้ว มันหายมันหายสตันแล้วเออลุยเข้าไปสวย โอ้โหพ่นไฟฟ้าถอยก่อนเดี๋ยว ไอ้ชนะล่วงไปแล้ว โอ้โหหมายกอดถอยครับอู้มันเห็นหรือเปล่ามันเห็นหรือเปล่าอู้เห็นเห็นเห็น แอบไม่ได้ตัวใหญ่เกินถอยก่อนมีผึ้งด้วยโอเคเรารีบวิ่งไปที่โล่งๆก่อนครับ อืมเดี๋ยวมันวิ่งไปเร็วมากเดี๋ยวคาโน่มาอือจัดไปอุ้ยอุ้ยใจเย็นคาโน่อือ อือไม่สลบอืออุ้ยเกือบโดนโอเคคาโน่หนีแล้วครับได้อยู่ยิงไปฟรีสปอร์ตอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายหูแรงจัดแรงจังวะ เอาเรื่องวิมันติดหรอ ไม่เหมือนมันจะติดครับโอเควางเตียงก่อนเผื่อตายครับโอเคได้แล้วสวยเหมือนมันจะติดครับโอ้ยิงฟรีดิอย่างงี้สบายละ ติดครับติดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้โอเค เอาอย่างงี้ก็ง่ายงานง่ายเออมันติดครับมันเดินไม่ได้เลยครับมันติดแบบติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดินรอบตัวมันก็ยังเดินไม่ได้โอ้โหสบายจัด อุ้ย ร่วงแล้ว เหมือนจะร่วงแล้วหรือเปล่า เออยัดไป อู้ร่วงแล้วสวย โอ้โหนอนแผ่ <laughs> เหมือนกิงคองเลยตัวนี้ โอเคครับ อู้ตื่นแล้วครับหืมตัวอะไรวะเนี่ยเอาเดี๋ยวมีเสือด้วยจัดการ เออเอาไม่โดนอีกจัดการลุย เดี๋ยวไปไหนละเดี๋ยวเล็งเราเฉยอย่าใจเย็นอืออืออือวิ่งลากวิ่งลากจัดการ เออวิ่งมันไม่ตายมันถึกจะวะโอเคจัดการ เออเวียงเอาเดี๋ยวคาโร่ตายไปแล้ว <laughs> อุ้ยมันถึกจัด เออมันสายฟ้าไปไม่เป็นไร ตีไม่โดนครับหืมตัวเล็กเกิน หวดไปอุ้ยโดนไหม ยังไม่โดนอีกหืมมันถึกเกิน บ้ามงบายอยู่ทำขนาดนี้ตายแล้วล่ะ ไม่ตายอีกเลยเชื่อ เออทุบไปทุบไปไม่โดนอีกทุบไม่โดนตัวใหญ่ก็มีข้อเสีย เอออู้สวยล่วงไปแล้วครับอืมใส่เพิ่มอะไรตีเพิ่มอุ้ยลองท่ากันหน่อยครับมีท่าอะไรมั่ง เราจะคลิกซ้ายครับ โอ้โหเป็นการต่อยต่อยต่อยไหลหมัดคลิกขวาครับ โอ้โหมีเหวี่ยงหมัดครับวันนี้ ลองกด C ดู โอ้เป็นการทุ่มครับโคตรโหด โอเคลองกด X ดูไม่มีกด Z ก็ไม่มีกด Q ครับ อะไรอะพ่นสายฟ้าครับกด Q โอเคมีอะไรไหมเอาวิท่า R ครับอือ อย่างเฟี้ยวยังไม่เคยเห็นเลยท่านี้เพิ่งเห็น โอเคเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่า นี่ไงต่อยต่อยโอ้โหเป็นไงอุ้ยเอาเรื่องมันล่อได้ยังไงมันล่อได้หูยแรงจัดท่าดีเอาเรื่องจัดครับมาดิบากระโดดทุบไปเลยโอ้โหทิ้งน้ำหนักตัวไปไม่ตายว่ะ อะไรวะเนี่ยเบาเลยท่านี้ โอ้ตั้งหลักก่อนโอ้ยหมุนหมุนหมุนของจริงอะไรวะเนี่ยเท่ มาดิเออพ่นสายฟ้าไปไม่เป็นไรเลยเหรอโหตายอยู่บางตัว หมาป่าเยอะเกินเยอะเกินอู้มันเอามันเอาไอ้หมอนี่มันเอาสะบัดเขาให้สวย มาดิมาดิเจ้าไหมเล่า รวมไหมโอเค เหลือตัวท้ายเอาหัวตัวท้ายสะบัดอุ้ย โคตรโหด โอเค โอเคครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะผม อย่างเท่อุ้ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ยเจอตัวอะไรวะน่ะโอ้ยเดี๋ยวมันเห็นถอยก่อนเดี๋ยวใจเย็นอุ้ยตัวใหญ่จริงครับอุ้ยไม่มีที่ถอยใส่แม่งเลยละกันลุย อุ้ยตัวอะไรไม่รู้อุ้ยตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวตัวยังใหญ่เลย อืมไอ้มังกรยักษ์ มังกรในตำนานครับ เอาไงดีวะเนี่ย เราจะจับมันได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมันเอาแล้วเดี๋ยว มันปาดเดี๋ยว ไอ้คิงคองมันตายไปเนี่ยอุ้ยคิงคองมันลงไปแล้วเดี๋ยวไม่นะคิงคองไหวไหมเนี่ยอุ้ย ลงไปแล้วเออ โอ้โหไม่โคตรเพิ่งจะจับมาเอาไปไหนแล้วเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไกลเกินใจเย็นว้า